เดียวกันกรรมก็มีทั้งหมด12นะตั้งแต่ชนกกรรมนะจนไปถึงลหุตากรรม นะ12กรรมเนี่ยมันจะมีความ หนักเบา หนาแน่นต่างกัน นะเพราะนั้นเราจึงรู้กระบวนการเหล่านี้ กระบวนการที่มันมาเกิดเนี่ย นะถ้าไม่มีปุเรชาตะวัตถุหรืออารมณวัตถุเหล่านี้ นะมันก็จะเกิดไม่ได้เพราะนั้นจึงมีความจำเป็นสำหรับผู้ที่ จะเข้าใจในธรรมละเอียดลึกซึ้ง จนถึงสภาวะที่เป็น งานขึ้นมา นั่นแหละจะต้องรู้รายละเอียดทั้งหมดเหล่านี้ นะถึงจะบรรลุธรรมได้นะถึงที่สุดของธรรม ดังแสดงมาก็เห็นสมควรแก่เวลาก่อนจบคลิปนี้ขอฝากคำพระศาสนาไว้ ตัสสะมหังภิกขเวอปมาตาทิกตาโพธิอปมาตาทิกโตอนุตตรักโยคักเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรักโยคะเขมธรรมก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ขอลูกศิษย์ทุกคนลูกๆทุกคนและผู้ที่สนใจใคร่ในธรรมทุกคน จงมีแต่ความเจริญเจริญในพระธรรมของพระศาสดาด้วยกันทุกผู้ทุกคนเทอญสาธุสาธุสาธุ